สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมที่รับชมอยู่ในขณะนี้ทุกๆท่านนะคะ นะคะ เป็นเวลาช่วงเย็นนะคะ หลังจากฝนตกนะคะ แฉะหมดเลยนะคะ วันนี้จะมาทำความสะอาดนะคะ วันนี้จะมา ล้างเนื้อล้างตัวให้พ่อขุนนะคะ ล้างตกมัน เป็นเวลานานนะคะ สองอาทิตย์กว่าๆนะคะ สิบแปด สิบเก้าวันนะคะ เข้ากับวันที่น้องใบบุญคลอดเลยนะคะ น้องใบบุญก็สิบแปดวันนะคะ แปด สิบเก้า สิบเก้าวันนะคะ น้องใบบุญคลอดได้สิบเก้าวันนะคะ พ่อขุนช้างก็ตกมันได้สิบเก้าวันนะคะ นี่ค่ะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ พ่อขุนช้างเช้าเที่ยงเย็นเลยนะคะ ให้กินน้ำ ทำความสะอาดประมาณนี้นะคะ เพราะว่าฝนตกแฉะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดว่าควานกี้นะคะ เขาจะมีปัญหามากมายนะคะ จะเหนื่อยล้าแค่ไหนก็ต้องดูแลความสะอาดให้พ่อขุนช้างของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อควานกี้ด้วยนะคะ ถึงแม้วันนี้นะคะ มีปัญหามารุมเร้าหลายๆอย่างนะ ควานกี้ก็ สู้อดทนนะคะ ไม่ปล่อยปละละเลยช้างทุกเชือกนะคะ เราจะเอาใจใส่ช้างทุกเชือกเป็นอย่างดีนะคะ เนี่ยจะอาบน้ำให้พ่อควานนะคะ พ่อ พ่อขุนช้างนะคะ พูดผิดค่ะ อาบน้ำให้พ่อขุนช้างนะคะวันนี้ หลังจากที่ฝนตกนะคะ แฉะไปเนี่ยบริเวณเนี่ยแฉะหมดเลยนะคะ วันนี้จะทำความสะอาดให้นะคะ นะคะ เป็นความรักความผูกพันนะคะ ของควานแล้วก็พ่อขุนช้างนะคะ ที่เอาใจใส่ดูแลจะใส่เป็นอย่างดีนะคะ ขนาดเขาตกมันนะคะ พ่อควานก็ยัง เลี้ยงเขาอย่างดีที่สุดนะ อาบน้ำให้เขานะคะทำความสะอาดนะคะ หลุดแล้ว น้ำหลุด โอ้หลุดลง
เออมาลูกมา มา
หยับมานี่วะเฉะ
มามา มา เอา
อ่าค่ะ
มามา
น้ำหลุดนะ ล้างเนื้อล้างตัวให้เขาสะอาดนะคะ ทำความสะอาดให้เขาไหล โอ้ สายน้ำหลุดนะ
เอา
นี่ค่ะ ควานกี้ก็จะดูแลเอาใจใส่ช้างของเขาทั้งสี่เชือกนะคะเลี้ยงเขาเป็นอย่างดีนะคะ ไม่เคยปล่อยปละละเลยไม่เคยมีสักวันเดียวเลยนะคะที่ว่าช้างอดหญ้าอดอาหารนะคะ ไม่เคยมีนะคะ เลี้ยงอย่างดีที่สุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ้วนท้วน เหมือนกับช้างไม่ได้ตกมัน ปกติช้างตกมันเพิ่งหายจะผอมมีแต่กระดูกนะคะแต่ว่าพ่อขุนช้างของเราอ้วน เนี่ยอ้วนสมบูรณ์นะคะ เพราะเป็นความเอาใจใส่ของควานนะคะ ที่ดูแลนะคะดูแลเขาเป็นอย่างดี คือเขาอายุมากแล้วไม่อยากให้เขาลำบากอยากให้เขาสบายนะคะอยากอยู่สบาย เนี่ยค่ะ ถึงแม้ตัวเองจะเหนื่อยล้านะคะ ปัญหารุมเร้าเยอะเหนื่อยเพียงลำพังนะคะทำงานก็ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แต่ควานกี้เพียงคนเดียวนะ ทุกอย่างเลยนะคะ ช้างทั้งสี่เชือกเขาต้องดูแลนะคะเขาต้อง แบกบากภาระทุกอย่างเลยนะคะ ก็ คอยเป็นกำลังใจให้ควานด้วยนะคะ นะคะ แหน ก็สะอาดแล้วนะคะ กินหญ้าไม่ไอ้กินไอ้เนี่ยเพราะกินน้ำไม่เยอะเลย อากาศเย็นแล้วฝนตกนะคะ กินน้ำไม่ค่อยเยอะนะ
เอา ผ่านมัน
นะคะ อาบน้ำให้พ่อคุณช้างเสร็จก็ พี่ควานกี้ก็เอามาอาบน้ำให้พี่หม่ำอีกนะคะ นะคะ แต่วันนี้ เล่นดินมากเลยนะคะฝนตก
จะประหลาดมากูก็มาที่
อ่า เนี่ย ถึงจะมีปัญหามีอะไรหลายๆอย่างมา
บอย
รุมเร้าควานกี้นะคะแต่ว่าควานกี้ก็ไม่ลืมหน้าที่ของเขานะคะคืออาบน้ำ
เอา
อาบน้ำให้ช้างนะคะ เรายังจะไม่อาบให้แต่แม่เหมยนะคะเพราะว่าคลอดลูกใหม่ๆก็ยัง ยังไม่อยากให้เล่นน้ำเร็วนะคะ เนี่ยค่ะอาบน้ำให้ พี่หม่ำนะคะ
มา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  มาลงมา มาละ มาละมา มา
เดี๋ยวพี่ <laughs> ออกเสียงรับเลยนะคะ พี่หม่ำเป็นช้างแสนรู้นะคะ
มา มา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  ดู
นี่ค่ะเป็นช้างที่รู้ใจควานมากเลยนะคะผูกพันกับช้างช้างกับควานผูกพันกันมากเลยนะคะ เอาใจใส่ดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะ นี่ค่ะ ฟังคำพูดของควานออกทุกอย่างนะคะพี่หม่ำเนี่ยเป็นช้างที่ รู้หมดทุกอย่างเลยนะคะ
เอา
นะคะ
เอามาทุบมาทุบ
เขาจะช่วยตักน้ำควานนะคะเห็นที่ควานเหนื่อยนะคะ
ทุบมาทุบ
ช่วยตักน้ำล้างตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ
ทุบเออตัด ทุบ
เนี่ย
ตัก
สั่งทำอะไรทำได้หมดนะคะพี่หม่ำของเรานะคะ
สูงอีกสูงนะ สูงสูงตักบนเฮ้ยตัก
พ่อสั่งให้ตักน้ำก็ตักน้ำนะคะบนสูงก็บนสูงเลยนะคะ
บนสูง สูงบนสูง
นี่ค่ะ
บนสูง
เนี่ยเก่งมากเลยนะคะ
สูงบน สูง นะมาเลย
สะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปผูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะคะ ของวันนี้นะคะ ที่ควานกี้จะมาทำความสะอาดให้กับ แม่เหมยแล้วก็น้องใบบุญนะคะ ทำความสะอาดนะคะ โอ้โห ไม่ได้เลยนะ ช่วยทำด้วยนะคะ ช่วยทำพ่อด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จะทำอย่างนี้ไปทุกวันนะคะ ทั้งวันก็ทำความสะอาดแม่เหมยเสร็จนะคะ เนี่ยทำความสะอาด ตรงนี้เสร็จก็จะไปตัดหญ้านะคะ เป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ตัดหญ้าให้ช้างกินนะคะ ทำวนเวียนไปอย่างนี้นะคะ เป็นภารกิจทุกของควานกี้เลยครับ ประจำวันของเขาเลยนะคะ ที่ต้องดูแลเอาใจใส่ช้างทั้งสองเชือกให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ว่าถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาหลายอย่าง อันนี้นะคะ เขาก็ไม่ยอมปล่อยปละละเลยช้างทั้งสี่เชือกนะคะ เขาก็ ยังทำหน้าที่ตามปกตินะคะ ถึงแม้ร่างกายของเขาก็จะเหนื่อยล้าลำบากไปบ้างนะคะ เขาก็จะสู้นะคะ สู้ทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อให้ช้างของเขาได้ กินอิ่มอยู่สบายนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เคยปล่อยปละละเลยหน้าที่ของตัวเองนะคะ เนี่ยน้องใบบุญ ช่วยพ่อทำด้วย นะคะ
หยุดไม่ดื้อหยุด
ส่วนอาการลูกชายนะคะ ก็หมอให้ยามากินนะคะแล้วก็ยาทาป้ายปากนะคะ
หยุดครั บแม่บุญครับไม่ดื้อนะลูกนะ
ให้มาดูอาการอยู่บ้านนะคะ ถ้าเป็นหนักเขาจะไปให้ใส่น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ไม่ดื้อลูกนะลูกไม่โตแล้ว
ก็อาการก็ดู กำลังเริ่มต้นนะคะกำลังเป็นนะคะ เราก็ไม่ไม่เข้าใกล้น้องใบบุญนะคะ เพราะว่ากลัวน้องเขาจะ ติดเชื้อนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะคอยดูห่างๆไว้นะคะ อืม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ให้ความเมตตาช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ ขอขอบคุณจริงๆนะคะ นะคะ <laughs> เขาไม่พอใจ <laughs> ไม่เล่นด้วยแล้ว <laughs> ไปดูเขาจะทำยังไงเนี่ย ใบบุญ นี่ คือเตะขาหลังหรือเปล่าเตะขาหลังแล้วพ่อ <laughs> เตะขาหลัง นี่นอนทับเลย <laughs> ขึ้นทับแล้ว นี่นี่นี่ <laughs> หนูไม่เหมยออกเสียงเรียกแล้วนะคะ ไม่ฟังนะไม่ไปนะคะ
ไปบุรีดื้อ
<laughs>
ไปแล้วเดี๋ยวพ่อไปตัดหญ้าเลย นี่เลย ดูนี่นะครับเดี๋ยวพ่อไปตัดหญ้าก่อนรู้ไหม ไม่ดื้อไปแล้ว
อ่าขอจบคลิปน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เนี่ย ดีครับ โอ้ลูกชายลูกสาวพ่อไม่สนุกเดี๋ยวพ่อไปตัดหญ้ากันลูก
<laughs>
bye bye ก่อนเดี๋ยว bye bye แม่ เอฟ ซี ก่อนเลย
บ๊ายบาย
bye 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 ก่อน bye bye ก่อน ไม่เอาแล้ว
<laughs> นี่ฝนก็จะตกแล้วนะ เสียงฟ้าร้องอยู่นะคะ ก็ จบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ